มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกับข่าวITAEWONค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น จากเท่าที่เพลงทราบนะคะ ในITAEWONเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งเหมือนกับตรอกข้าวสารเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติ แต่ว่าในวันนั้นที่จะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่ามีทั้งคนเกาหลีแล้วก็คนท่องเที่ยวเข้าไปในนั้นค่ะ เป็นซอยเล็กๆแต่ผู้คนเยอะมาก แล้วมันเกิดที่ทราบมาคือได้ยินมาว่าเขาบอกว่ามันเกิดเหตุไฟไหม้ทำให้คนหนีออกมา อ่า เขาเรียกว่าหนีตายกันออกมานะคะ ก็ถึงเกิดเหตุการณ์ที่เหยียบกันตายเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องอยากเอาชีวิตรอดออกมาถูกไหมคะ ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้น ก็ยังไงก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คือเราก็ต้องมีความระมัดระวัง หรือมันจะมีการ อ่า เขาเรียกยังไงอะ อ่า มันจะมีวิธีการป้องกันนะคะ ในกรณีที่เราอยู่ที่ที่มีแบบคนเยอะๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเพจจะมาบอกนะคะ ว่าในกรณีที่เราเกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์อย่างนั้นเราควรจะเอาตัวรอดยังไงนะคะ คืออย่างน้อยคือเราก็ต้อง อ่า เอาไงเพลงเล่าให้เลยแล้วกัน ก็คือว่าเราจะต้องเหมือนกับ อ่า ใช้แขนนะคะ เหมือนแบบทำแบบยืดออกมาพยายามให้แบบมันมีพื้นที่หรือมีสเปซเพื่อที่เราจะหายใจได้นะคะ แล้วก็พยายามมีสติเลยนะคะ ที่สำคัญคือต้องมีสตินะคะ พยายามหาจุดที่เราจะสามารถออกไปได้นะคะ แล้วก็ต้อง อ่า อย่างที่บอกเราพยายามกันแขนตัวเองออกให้กว้างเพื่อให้เรามีพื้นที่ในการหายใจนะคะ ประมาณนี้ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวลองดูจากคลิปอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เป็นเท่าที่เพลงทราบนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ธีมฮาโลวีนแต่อันใด แต่เป็นแผลจริงๆจ้ะ จะจะบอกรอบหน้านะว่าเป็นแผลจากอะไรค่ะ บาย